เอ่อให้สัมภาษณ์ถึงพี่ตั้วขออนุญาตญาติพี่น้องเขานะ นะครับ เอ่อสำหรับ พี่ตั้วก็รู้จักกันมาตั้งแต่ ตั้งแต่เข้าวงการครับ สองพันห้าร้อย ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ก็สามสิบปี ครับ
สามสิบปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างอะพี่พี่ออฟ
เพื่อนคนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ เป็นทั้งพี่เป็นทั้งเพื่อน มีช่วงที่เราที่เราสนิทกันมากแล้วไปไหนด้วยกัน ตลอดเพราะว่า เล่นละครเล่นหนังเล่นอะไรด้วยกันนะครับแล้วก็พอพอพอทำงานกำกับก็ห่างกันนิดนึงแต่ก็ติดต่อกันอยู่ตลอดเวลาไอ้เปิ้ลก็ก็ติดต่อกับแดง
พี่แดง
นะครับ แล้วก็ จะว่าไป เรา แดงเป็น เอ่อพ่อสื่อแม่สื่อทำให้คนสองคนนี้รักกัน
อืม
ครับ
พี่แดงความรู้สึกความผูกพันกับพี่ตัวพี่แดง
จริงๆอ่ะสนิททั้งคู่ ทั้งตัวพี่ตั้วแล้วก็เปิ้ลจริงๆแล้วอ่ะ เราทำงานกับพี่พี่ตั้ว มานานแล้วก็หลายเรื่องมากเวลาที่อยู่ในกองถ้าแบบ พี่ตั้วแบบมีมุมของพี่ตั้วอยู่ตลอดเวลาแบบเขาจะไม่ค่อยยุ่งกับใคร ก็จะมีแดงนี่แหละที่คอยแบบว่าเข้าไปหาแกแล้วก็ ทีก็รู้ว่าแกชอบกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปทำให้แกแบบใจเย็นให้แกแบบ บางทีพี่ตั้วเขาเป็นคนที่ สมบูรณ์แบบอะเวลาทำงานอะไรอะเขาก็รู้สึกต้องเป๊ะๆอะ ถ้าเวลาที่เขารู้สึกไม่พร้อมทีมไม่พร้อมหรือไม่ได้อย่างใจอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่า ทำไมถึงไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยก็จะมี มีเหมือนความหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะเป็นคนที่เข้าไป หาเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นเหมือนประหนึ่งเป็นพี่ชายเราแล้วเขาก็จะสอนเราแล้วเราเล่นกับเขาบ่อยมากไม่ว่าละครเวทีไม่ว่าละครทีวี หรือว่าเป็นหนังหนังเรื่องแรกก็เล่นกับแก
ครับ
คือแบบ แกจะเป็นคนที่คอยแนะนำให้ความรู้เรื่องการแสดงเพราะเมื่อก่อนเราไปเล่นแรกๆเราไม่เก่ง แกก็จะคอยแบบเออ แดงมันต้องอย่างนี้นะเว้ยมันมุมกล้องมันต้องแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคอยสอนเราเมื่อก่อนเราเหมือนนางแบบไปเล่นละครเล่นหนังอ่ะมันไม่เป็นอ่ะ แล้วพอเราเราได้เล่นกับพี่ตั้วทุกครั้งพอเป็นแบบได้เล่นกับศรัณยูปั๊บดีใจมากว่าแบบได้เล่นกับพี่ตั้วนี่อุ่นใจจริงๆเพราะว่าเขาแนะนำเขาเป็นแบบไม่เหมือนเป็นคนแปลกหน้าเพราะนั้นเราก็ จะสบายใจที่ได้เล่นกับพี่ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่แดงครับตอนทราบข่าวตอนไหน
ตอนไหนว่าไม่สบาย
จริงๆอ่ะได้รับรู้ตั้งแต่เขาล้มแล้วเปิ้ลโทรมาเราก็เลยพาพี่ออฟไปหา พี่ตัวก็ยังยังพูดพูดแบบเรื่องพล็อตหนังอยากทำหนังเล่นด้วยกันนะออฟเล่นด้วยเขาเคยเล่นเรื่องโกยมาด้วยกันแล้วก็หลายเรื่องที่เขาเล่นคู่กันเรือนแพอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะแบบเหมือนพล็อตอยู่ในหัวว่าเรามาเล่นแบบเหมือนอ่าเป็นรุ่นอาวุโสที่คู่กันแล้วไปแบบ
คนแก่หนี
หนีเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
หนีเที่ยว
ตอนนั้นเขายังแบบเจิดมากอ่ะอยากทำงานอยากฟิตอยากอะไรแดงอย่าลืมนะอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยพอมาวันหนึ่งเปิ้ลก็โทรมากลางคืนแล้วก็แบบบอกว่าไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอ่ะเรามีประชุมพี่ออฟก็กระสับกระส่ายอยากจะไปมากๆแต่ว่าทีมงานมากันเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็รู้ว่าพี่ออฟอะแบบกระสับกระส่ายไม่มีสติที่จะประชุมแล้วอ่ะไม่รู้เรื่องว่าบทตรงนี้อยู่ตรงไหนอะไรก็ไม่รับรู้อะไรแดงก็เลยบอกว่าออฟไปเถอะเดี๋ยวแดงประชุมต่อก็เลยให้ออฟไปกับลูกสาวบีบีก็ไปกันก็โชคดีมากๆอ่ะที่เขาไปทันได้เจอแล้วก็ได้คุยได้สวดมนต์ได้แบบส่งพี่ตัวอย่างแบบสงบอ่ะ
ก็คือรู้เมื่อวานใช่ไหม
ซึ่ง รู้เมื่อวานค่ะ
เออ
พี่เอฟพอจะพี่อ๊อฟพอ
จริงๆรู้มาก่อนหน้านั้นแต่ว่ารู้ว่าแย่แล้วอ่ะคือเมื่อ
ไม่
พี่อ๊อฟ
วาน
พอจะเล่าบรรยากาศตอนนั้นหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ไม่มีอะไรครับ ก็ก็ เอ่อ คนคนหนึ่งที่จะไป จะหมดลมเขาก็เราก็บอกพูดคุยก็บอกว่า พี่เอกจะคุยจะจะพูดบอกว่า อ้าว ถอยเอามาเป็นคู่ดูนะ อะไรอย่างเงี้ยมันต้องมายึดติดกับมัน ผมก็บอกว่าพี่ตัวพุทโธพุทโธพุทโธ เอ่อเอ่อไอ้หนูในหนังใครจะร้องไห้ก็เอาออกไปนอกห้อง ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้พ่อเอ่อต้องกระวนกระวายใจหรือเป็นห่วง แล้วก็ก็ไม่มีอะไรครับ แค่นั้นก็ก็พยายามพูดกับพี่พี่เขาพี่พูดตลอดเวลาพูดตลอดเวลา ให้เขารู้ว่า คนที่เขารักอยู่อยู่รอบล้อมเขาตัวเขาหมดตลอด อยู่ตลอดเวลาไม่ได้ไปไหน
ถือว่าเร็วไปไหมคะสำหรับเพื่อน
ความรู้สึก
ก็ตามเวลาของเขาครับ เราเรากำหนดอะไรไม่ได้ เราไปบอกว่าเขาต้องต้องอยู่ ถ้าถามเราเรากิเลสของเราก็จะบอกว่าอยู่นานๆเถอะผมรักคุณใช่ไหมครับ เออสำหรับคนที่เราไม่ชอบเราก็รีบให้มันตายอย่างนี้เหรอใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรากำหนดอะไรไม่ได้เลยครับ
พี่อ๊อฟมีอะไรอยากจะพูดถึงเพื่อนคนนี้อีกไหมครับ
ก็ ไม่รู้มันมันมันพูดไม่ออกครับเขาว่าก็ ผมว่าเขารู้เขารู้ว่าผมคิดยังไง แล้วก็เราคิดยังไงกัน นะครับ ผมไม่เหมือน ผมไม่เหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนผมเหมือนพี่เหมือนน้อง มีกันสามคน นะครับแม่ยังพูดเลยว่ามีอยู่สามคนคือผมพี่เอกแล้วก็พี่ตั้ว นะครับ
คือเพื่อน
สนิทมากอ่ะสนิทมาก
ที่สุดเลยไหม
ก็ที่สุดแล้วครับ
โอเคนะ
อยากอยากให้พี่แดงช่วยพูดถึงอ่าว่าว่าพี่ตัวเนี่ยค่ะเป็นในฐานะศิลปินเนี่ยคือเป็นศิลปินทรงคุณค่าสำหรับวงการบันเทิงขนาดไหนอะค่ะให้คนรุ่นหลังได้ทราบ
พี่คิดว่าพี่ตั้วเป็นแบบ สุดยอดอ่ะ เขาเหมือนอัจฉริยะ เวลาเขาทำงานอะไรเขาจะมีส่วนร่วมในการทำงานเสมอ หมายถึง เขาก็จะดูบท เขาจะช่วยแก้บทเท่าที่ทำได้ทำให้ดีที่สุด ถ้าเขาคิดว่างานนั้นนะมันแบบ มันยังไม่สมบูรณ์แบบอะไรเงี้ยเขาจะเข้าไปช่วย ในฐานะที่เขาก็รู้ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง แล้วเขาก็จะสร้างเด็กรุ่นใหม่ๆขึ้นมา ซึ่งเป็นคนคุณภาพตั้งแต่ตั้งแต่ก้าวเข้าวงการ ตั้งแต่อยู่สถาปัตย์จุฬาแล้วจนมาถึงวันนี้เขาก็ยังเป็นคนคุณภาพอยู่ คือที่สุดของวงการคนหนึ่งเลย เป็นเพชรเม็ดงามจริงๆ
พี่ตั้วเป็นพี่ตั้วเป็นคนเป็นเอ่อ คน ที่ เป็นทรงคุณค่าทั้งชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะ ศาสนาบ้านพี่ตั้วอยู่อยู่เนี้ยอยู่ใกล้วัดนาคปกเขาบำรุงตลอด ชาติก็ เรารู้อยู่พี่โจ้ทำอะไรเพื่อชาติ พระมหากษัตริย์ ท่านต้องมีหลีดมาพระราชทานหลีดมาเพราะอะไร เพราะคนคนนี้รักทั้งชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ เป็น เป็นคนไทยสมบูรณ์แบบที่สุดครับ
โอเคขอบคุณครับ
คุณ